ฮัชเช่ ฮัชเช่
ถ่ายคลิป
เอาเหรอ
โอ้ อร่อยไหมลูก ใครครบหนึ่งขวบ อร่อยไหมลูกกินเข้าไปนั่นน่ะ Happy birthday ตี นั่งพับเพียบเรียบขิง ปากมือหนึ่งถือปากกามือหนึ่งถือลูกแม็ก อย่ากินอย่ากินลูกไก่หว่า
ฮัลโหลดิลูกฮัลโหลดิฮัลโหลก่อน ฮัลโหล
นักธุรกิจน้อย
ฮัลโหล
นักธุรกิจน้อยดูนั่ง
ฮัลโหลยังอุ๊ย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 อันนี้ไม่ได้นะ อ่ะฮัลโหลก่อนเร็วฮัลโหล ฮัลโหลพ่อเหรอมารับเร็ว อะไรอันนั้น
เอ้ยไปเช็คไปเช็ค
ข้างล่างตรงไหนวะ
ไปเช็ค
นี่ของใครอ่ะ เห็นได้ยิ่งละอ๋อจะมางาน
ทิ้งมาเนี่ย
ยังไม่เสร็จเลย
หมอนนี่ก็
เอามาแล้วเหรอ
ไปมาเยอะแยะ
จ้าเอ๋
นี่แม่มันหนูหนึ่งขวบแล้ว
นู่นมางูลูกนู่นหนูนู่นทางพวกงูนู่น
ดูคลิป หนูโตแล้วมาดูนะว่าตอนเด็กๆหนูทำอะไรไว้มั่ง ต้องถ่ายตอนหนู
นู่นนู่นนู่นดูหมู ดูหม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 ูตัวเบ้อเลย
ต้อง
หมู
วัวมันหมูสีแดงอะไร วัว
หมูสีแดงเอาวัววะ
หน้าบานกันเลยแต่ละคน จึงจึงจึงเจ้าจึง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 จึง ม้วนหางสิลูกอะไรอย่างงี้
อ่านบ่อยแล้ว
แม่ก็หนีไกลๆหน่อยได้ไหมเนี่ย เห็นหน้า นี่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  ไหนไหนไหน
เออแหมไม่ได้หรอก
ดูเนี่ย
อุ้ยนี่วิว่าชัก
กลัวไหม ไม่กลัวเนาะ ไม่กลัวเนาะ ดึงปึ่งป้ายังดึงปึ่งก่อนดึงปึ่งปึ่งป้าก่อนปึ๋ง ปึ๋ง ปึ๋งเร็ว
เนี่ยแม่อย่างเดียว
ดึงปึ๋ง ดึงปึ๋งไหมดึง
ร้อยเดียวเอง
อืม หมอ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 